นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่าน คลิปนี้ฝากถึงอาแอ๊วนะคะ อาแอ๊ว จอมยุทธ ไอ้หมัดเมา อาแอ๊วต้องกลับมาช่วยเจ้านางน้อย เพราะว่ามีข้าศึกหน้าด้านหน้าทน มันไม่ยอมไป เรื่องนี้ต้องให้อาแอ๊วจัดการ ให้อาแอ๊ว FC พร้อมจะคืนตำแหน่งให้อาแอ๊ว และอาแอ๊วมาจัดการข้าศึก แล้ว FC จะไปกดติดตามอาแอ๊วเหมือนเดิม ขอให้อาแอ๊วออกมาปราบศัตรูพืชด้วยค่ะ อันนี้ไม่ได้ฮานะคะ เอาจริงๆ ฝากถึงอาแอ๊ว อาแอ๊วต้องออกมา เพราะอาแอ๊วคือจอมยุทธ ไอ้หมัดเมา อาแอ๊วต้องมาเคลียร์พื้นที่ เพราะสถานที่ตรงนั้นมันเป็นสมบัติของพ่อแม่อาแอ๊ว อาแอ๊วต้องใช้สิทธิ์นั้น เดี๋ยวนี้ อาแอ๊วมีสิทธิ์ไล่เขา เพราะตรงนั้นมันเป็นสมบัติพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ของอาแอ๊วยังอยู่ แม่หน่อยอาจจะไม่มีสิทธิ์ไล่ เพราะที่แปลงนั้นเราเรื่องส่วนตัวยกไว้ก่อนนะ อาแอ๊วนะ ให้อาแอ๊วมาเคลียร์มาจัดการ เอาคนคนนั้นออกจากพื้นที่ด่วน ถ้าไม่ออกก็เผามันเลย เอาจังซี่ละ มาอยู่ให้บอสใจอ่อนแน่เลย ใช่นะคะ คลิปนี้ฝากถึงอาแอ๊วให้มาจัดการ ช่วยเจ้านางน้อย เพราะมันมีคนเป็นศัตรู เป็นศัตรูในความขัดแย้ง เขาคือศัตรูแห่งความขัดแย้ง เขาเป็นคนไม่น่ารัก คือเขามึนน่ะ หรือจะเรียกว่าปิงก็ได้ ปิงควาย ปิงควาย ให้อาแอ๊วมาจัดการปิงควายด้วย ด่วนๆ อาแอ๊วอย่านิ่งดูดาย ภารกิจนี้อาแอ๊วเหมาะที่สุดแล้วที่จะจัดการ FC พร้อมจะสนับสนุนอาแอ๊วนะ ขอให้อาแอ๊วกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม พรุ่งนี้แม่หญิงจะเป็นคนจัดการแต่งตั้งให้อาแอ๊วเป็นจอมยุทธไอ้หมัดเมา ให้อาแอ๊วคืนสู่ตำแหน่งนะอาแอ๊วนะ พรุ่งนี้นะ อาแอ๊วต้องเข้ามาเคลียร์ แอ๊วต้องจัดการ เพราะที่ดินแปลงนั้นเป็นของ บอกไปเลยว่าเป็นของพ่อแม่ อาแอ๊วมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ให้สิทธิ์อาแอ๊วเต็มที่เลยนะ ไปเคลียร์มัน เอามันออกไปซะ เอาออกเถอะ ไปเถอะ ไปไสก็แล้วแต่มัน อาแอ๊วต้องมารับ มารับอะไรดีวะ มารับตำแหน่งเหมือนเดิม นะแอ๊วนะ ส่ำนี้ละ ส่ำนี้ละ ฝากถึงอาแอ๊วด่วนๆ ด่วน